Invention Award รางวัลผลงานประดิษฐ์คิดค้นในงานนี้มีรางวัลอะไรบ้าง เราจะพาทุกท่านไปชมกับบรรยากาศด้านในกันเลยค่ะ เราพามาชมค่ะสำหรับอีกหนึ่งผลงานสิ่งประดิษฐ์คิดค้นนะคะที่ได้รับรางวัลกับ Invention Award 2569 ตรงนี้ค่ะในระดับนี้เนี่ยขออนุญาตให้ทางอาจารย์ได้ช่วยเล่าถึงเรื่องของผลงานสิ่งประดิษฐ์ตัวนี้ค่ะ
ครับ
เห็นบอกว่าเป็นวัสดุปูพื้นจากตัวที่เป็นหอยแครงถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ
ที่มาที่ไปอะไรยังไงคะ
ครับจากตอนแรกเนี่ยหอยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนไทยเนี่ยนิยมบริโภคอยู่แล้ว
ทานอยู่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหอยฝาเดียวหอยสองฝาเราบริโภคอยู่แล้วทีนี้หอยแครงเนี่ยมันมีธุรกิจหนึ่งที่ทางทะเลเนี่ยก็คือการแกะหอยแครงแล้วก็เอาหอยเหล่านั้นเนี่ย เอาเนื้อไปบริโภคแต่เปลือกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทิ้งตาม ที่สาธารณะหรือว่า
ค่ะ
ที่ไม่มีเจ้าของทั่วไปนะครับพอทิ้งแล้วเนี่ยมันเกิดปัญหาก็คือมันเริ่มมีสัตว์ที่เป็นพาหะอย่างหนูอย่างแมลงวันหรืออะไรเงี้ยเข้ามากินโปรตีนที่มันยังเกาะอยู่ในหอยอย่างเงี้ยครับพอเกาะแล้วมันก็เกิดปัญหาโดยสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปในภูมิประเทศนั้นๆนะครับ
ค่ะ ในโซนนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับทีนี้เราก็เลยมามองว่ามันเยอะไม่ใช่แค่ทะเลอย่างเดียวยังมีร้านอาหารอย่างเช่นร้านหมูกระทะหรืออะไรเงี้ยที่ทิ้งตลอดทุกวัน
ค่ะ
อย่างที่สกลนครของผมก็มีบึงใหญ่เราเรียกว่าบึงหนองหาน เป็นบึงขนาดใหญ่
ค่ะ
ก็จะมีธุรกิจหนึ่งก็คือการแกะหอยเชอรี่ที่เอาใส่ในส้มตำ
ค่ะ
ครับเอามาบริโภคแล้วก็จะทิ้งเปลือกหอยใช่ครับแล้วก็จะทิ้งเปลือกหอยจะเป็นปัญหามากเพราะว่าเปลือกหอยมันมีความคม
ตำป่านะคะ ใช่ค่ะ
พอคมแล้วมันก็จะบาดเท้าสัตว์บาดเท้าคนอย่างเงี้ยครับเวลาเข้าไปในพื้นที่เราก็เลยเอามีแนวคิดว่าเราควรจะต้อง กำจัดตัวที่เป็นเวสเหล่านี้ให้มาเป็น เพิ่มมูลค่าเพิ่ม value ของมันขึ้นมานะครับเราก็เลยเอาเปลือกหอยเหล่านั้นมาเผาเพื่อกำจัดโปรตีน
ค่ะ โอ้
นะครับอันนี้เป็นหอยหวาน
ค่ะ
อันนี้เป็นหอยแครง
หอยแครง
หอยทุกชนิดได้หมดครับแต่ว่าหมายถึงว่าตัวยิวหรือว่าปริมาณเนื้อแคลเซียมคาร์บอเนตแคลเซียมออกไซด์ที่ได้เนี่ยหอยแครงจะปริมาณเยอะกว่า
อ๋อเยอะสุดเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะมีแคลเซียม body มันจะเป็นแคลเซียมเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นหอยแบบเนี้ย
ค่ะ
เวลาเราเผาไปเนี่ยมันจะหายเกือบหมดแล้วครับแคลเซียมมันน้อยมันบาง
อ่า ค่ะทีนี้ในเรื่องของการนำไปต่อยอดเนี่ยคือฝั่งทางด้านนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะเห็นจริงๆมีทั้งหมดหลายโซนมากนะคะการนำไปต่อยอดทั้งในเรื่องของทางการแพทย์ถูกไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อันนี้คืออะไรนะคะอาจารย์คะ
อันนี้เป็นกะโหลกเราคาดหวังว่าเราจะทำกะโหลกเพื่อทดแทนกะโหลกมนุษย์
อ๋อ
ผู้ป่วยเนี่ยปกติเนี่ยเวลาที่ประสบอุบัติเหตุสมองเนี่ยจะไอ้กะโหลกจะยุบหรือต้องเวลาที่เขาจะผ่าตัดใช่ไหมครับเขาต้องเปิดกะโหลกแล้วก็เอากะโหลกออก
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้ากะโหลกไม่เสียหายมากก็จะเอากะโหลกเก่ามาแปะพอแปะเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เป็นเซรามิกเป็นกระดุมที่ทำมาจากเปลือกหอยเอาไว้ดาม นะครับพอดามเนี่ยเมื่อนานไปเนี่ย ร่างกายมนุษย์ก็จะกระดูกมันจะโตเข้าหากันกับกระดูกเก่า
ค่ะ มีการเชื่อมต่อ
แล้วใช่ครับแล้วมันก็วัสดุนี้ก็จะค่อยๆละลายไปเองโดยน้ำเลือดน้ำเหลืองของเราเนี่ยก็จะละลายไปเอง
ในระบบร่างกาย
ใช่ครับละลายได้ไม่เป็นพิษต่อระบบร่างกายนะครับแต่ถ้ามันเสียหายหนักๆกระโหลกแตกกระโหลกละเอียดเลย
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะมีการเอากระโหลกเทียมใส่กระโหลกเทียมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกไทเทเนียม
ค่ะ
ทีนี้พอไทเทเนียมเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือ ผู้ป่วยจะต้องเจ็บหลายรอบเพราะว่าต้องทั้งผ่าตัดออกหรือว่าตกแต่งใหม่นะครับแล้วก็ผู้ป่วยจะทรมานมากในช่วงหน้าหนาว
อืม ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นโลหะมันเป็นเมทัลใช่ครับมันจะเย็นเหมือนอย่างเขาเรียก
มันเย็น เย็นเข้ากระดูกไหมคะ
เย็นเข้ากระดูกอะไรเงี้ยเพราะมันเย็นมากนะครับโลหะมันก็จะดูดความเย็นทีนี้ถ้ามันเป็นเซรามิกตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะช่วยในด้านของมูลค่าเราไม่ต้องนำเข้าอย่างแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นมีราคาเป็นหมื่นแต่ถ้าของเราเนี่ยราคาแค่ไม่ถึงพันหรือหลักพันแค่นั้นเอง
โอ้
ครับก็เราสามารถตกแต่งได้ครับจะเอาขนาดหนาขนาดบางได้เราขึ้นรูปได้หมด ครับแล้วก็เราสามารถแต่งได้ตกแต่งได้ให้เข้ากับกะโหลกของคนคนนั้นผู้ป่วย
อ๋อ ต้นทุนถูกกว่าด้วยนะคะลดการนำเข้าด้วยแล้วก็ยังสามารถปรับแต่งได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังเอามาไปทำเป็นพวกสกรูเพจเวลาที่กระดูกเราแตกเนี่ยครับกระดูกข้อใหญ่แตกเราก็สามารถเอาตัวพวกนี้ดามแล้วก็เอาสกรูขันเข้าไปแต่ก่อนจะเป็น
ค่ะ ซึ่งก็จะดีกว่า
ใช่ครับ
น็อตหรือว่าอลูมิเนียมทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ความแข็งแรงก็ เหมาะสมที่เราไปใช้ในร่างกายมนุษย์นะครับอันนี้ผ่านการทดสอบในร่างกายมนุษย์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วรวมไปถึงการเอาไปใช้ในคนไข้นะครับอันนี้จะเป็นภาพการใช้งาน CT ในคนผู้ป่วยจริงนะครับจะเห็นได้ว่ามีการเอาไปอุดรูรั่วของกะโหลก นะครับมีการ CT หลังผ่าตัดแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยพบว่าไม่มีใครที่เป็น inert หรือว่าเป็นอันตรายเลย
อ๋อ
ไม่มีพิษไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์
ใช่เพราะหลายหลายท่านก็จะมีคำถามอุ้ยเปลือกหอยแครงเนี่ยสามารถเข้าไปสู่ร่างกายเราไปอยู่ที่กะโหลกเราผิวหนังเราอันตรายไหม
ครับ ครับจริงๆแคลเซียมเนี่ยมันเป็นธาตุหลักของร่างกายมนุษย์อยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นแคลเซียมฟอสเฟตเพราะฉะนั้นเราต้อง แปลงมันให้เป็นร่างเท่ากันกับร่างกายของมนุษย์ครับแล้วมันก็จะช่วยให้
ค่ะ
มนุษย์เนี่ยสามารถที่จะซ่อมแซมกระดูกได้แต่ปกติเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นพวก กระดูกสัตว์
ค่ะ
กระดูกเลี้ยงลูกด้วยนมครับพวกวัวควายหรือว่าพวกช้างหรืออะไรเงี้ยครับที่หาได้แต่นี่เราก็เอาเป็นแคลเซียมจากเปลือกหอยแต่ว่าเราไปบวกกับสารเคมีบางตัวทำให้มันกลายเป็นแคลเซียมฟอสเฟต
ทั้งลดเรื่องของ food waste ด้วยทั้งเพิ่มมูลค่าด้วยลดการนำเข้าต่างๆลดเรื่องของต้นทุนด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นผลงานการวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนะคะที่ได้รับรางวัลกับเราในครั้งนี้นะคะกับ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
Invention Award นั่นเองขอบคุณท่านอาจารย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ